ปิยะอังคารที่1ธันวาคมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับรามอินทรากิโลเมตรที่2มาดูหินช้างสพิชิตศึกเจอกับรุ่งวันชัยววันชัย133ปอนด์ครับ หินช้างนี่อายุ19ปีนะครับจาก อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ ส่วนรุ่งวันชัยววันชัยนี่อายุ20ปีครับ จาก จังหวัดสตูลนะครับ เสียชัยโตเกียวแล้วก็เสียชัยบางบอนครับให้การสนับสนุนอยู่แม่ต่อยหมัดซ้ายได้ดีวางแข้งซ้ายครับเสียเปรียบช่วงหน่อยครับรุ่งวันชัยครับแต่น้ำหนักเท่า3ฟอร์มหลังนี่ก็แพ้นินลูกมะขามหวานแพ้น็อกยก3พยัคฆ์ดำลูกมะขามหวานแล้วก็ชนะแจ็คนนแดงยิมครับส่วนหินช้างนี่เอาชนะน็อกยก3มา3นัดติดเลยนะครับชนะน็อกยก3พนมรุ้งเล็กสุระเกรียงไกลชนะน็อกยก3สุทินบัญชาเมฆและชนะน็อกยก3ยุทธภูมิแก้วสำริดหรือว่าบ้านดอนเล็ก10บ้านดอนครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับยก3 3นัดกำปั้นหนักมากหินช้างขอบอกเอาวางแข้งขวาครับหินช้างครับ รูปร่างช่วงชกดีเหลือเกินนะครับ ซ้อมอยู่กับอาจารย์แดงครับแล้วก็กางเข็นดงเดชฤทธาครับ ช่วยกันดูอยู่ครับ ถือว่าเป็นเจเนเรชั่นใหม่นะครับแทงเข่าขวาไปครับเจอซ้ายโต้ซ้ายไปเด้งตีซ้ายครับเสียบซ้ายครับทางด้านของเจ้า หินช้าง พยายามจะตัดล่างไม่ลงครับแทงเข่าซ้ายเสียบซ้าย ถึงเงินเลยครับมวยคู่นี้ ล็อกรัดสะพายแล่งกรรมการบุญพาแย่ ยก3ปล่อยตัวมาครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ที่หินช้างครับต่อ19คำปั้น 1-2 ครับฟันศอกครับ ตีเข่าซ้ายมาครับ ตีไม่ได้ก็ขวางไว้ก่อนครับทางด้านของเจ้ารุ่งวันชัย หินช้างถึงตัวกำปั้นซ้าย นี่แหละครับซ้ายแม่นกว่าครับแม้ว่าแขนจะสั้นกว่าแต่ว่าหินช้างก็ยังมั่นอกมั่นใจนะครับ ยังมั่นอกมั่นใจครับชาวต่างชาติ89ชีวิตนะครับเก็บค่าดูได้ 460,000 ขออภัยครับ 406,160 บาทครับ ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับ 4-1 ครับอยู่ที่หินช้างครับได้เปรียบ เดินเข้าหาตลอดครับแข้งขวาเกี่ยวแล้วก็ปั้นซ้ายครับแทงเข่าซ้ายมาครับรุ่งวันชัยหินช้างกับปั้นซ้าย แข้งซ้ายเอาบวกหมัดครับ ฟันศอกหัวทิ่มไหมไม่ทิ่ม กำปั้นซ้ายครับรุ่งวันชัย หินช้างล็อก รัด ตีซ้ายเจอซ้ายโต้ กรรมการบุญพาครับรอจังหวะอยู่แล้วครับหยุดตอนไหนแยกตอนนั้นน่ะ แข้งซ้ายครับรุ่งวันชัยโอ้โหจะบวกหมัดซ้ายครับหินช้าง ก็มวยชนะน็อกมา3ไฟติดนี้ก็มั่นอกมั่นใจอยู่แล้วครับ โอ้โหถ้าเกิดไฟนี้น็อกอีกเดี๋ยวดังขึ้นมาอีกอะ จะกลายเป็นมิสเตอร์น็อกเอาท์คนใหม่เลยครับ ทำได้ไม่ได้ครับโอ้โหพยายามหมัดซ้ายขวาครับแถมมีศอกมาเสริมครับในตีเข่าซ้ายครับขยมขยมแทงเข่าขวาไป รุ่งวันชัยต้องโต้นะครับ เจอซ้ายของหินช้างครับ โต้ก็โต้อยู่ครับแต่ว่าโต้น้อยไปหน่อยครับ ถีบขวาครับกำปั้นซ้ายครับคล่อมไปคล่อมมาแล้วครับรุ่งวันชัยโอ้โหกำปั้นซ้ายกำปั้นซ้ายครับหินช้างครับ กล้าต่อยเหลือเกินครับ โอ้อายุเพียง19ปีนะครับแล้วรูปร่างดีเหลือเกินนะครับปล่อยให้โตไปกว่านี้เลยครับเอาไว้ต่อยต่างชาติด้วยครับอาวุธเยอะ กำปั้นซ้ายของรุ่งวันชัยก็เอากลางศีรษะรับเลยครับหินช้างครับเรื่องอะไรจะเอาคางรับ กำปั้นซ้ายเอาบวกหมัดซ้ายครับรุ่งวันชัย แม่หินช้างแกก็ช่างเลือกช่างแลกนะครับ <laughs> คือไม่ได้หวาดเสียวแทนกองเชียร์แล้วครับคือมั่นใจครับแทงเข่าขวาแทงเข่าขวายอดอก รุ่งวันชัยต่อยซ้ายลำตัวแทงเข่าขวาครับฟันศอกซ้ายกำปั้นซ้ายอ้าวแลกกัน ปักศอกซ้ายครับฟันศอกซ้ายไม่โดนครับเจอศอกซ้ายของโอ้โหยืนแลกสดกันมันหยดติ๋งติ๋งอีกแล้วครับ กรรมการแยกออกมาครับบุญพาปรากฏผล โยนเข่าขวาครับ แล้วก็รัด กรรมการโอ้ยฟันศอกกำปั้นซ้าย ฟันศอกซ้ายโต้ครับรุ่งวันชัยครับแข้งขวาครับหินช้าง ปักศอกซ้ายครับรุ่งวันชัยครับ ก็เอาส่วนที่ตัวเองคิดว่า แตกถ้าเกิดแตกขึ้นมาก็ไม่เสียเปรียบแล้วครับก็คือบริเวณศีรษะครับกลางศีรษะครับ ให้มันไกลใบหน้า จะได้ไม่เสียหล่อด้วย แล้วก็พลิก แข้งขวาตามครับ กำปั้นซ้ายครับรุ่งวันชัยกำปั้นซ้ายทีหนึ่งครับยืนแลกกันเลยครับหมดยก4ครับ ชกสนุกครับชกสนุกดู <laughs> คืออยากจะแม่จริงๆแล้วหินช้างดูทรงแล้ววิ่งมาแบบนี้นี่อยากจะปีนครับ อยากจะกระโดดขึ้นเชือก แล้วก็โชว์ action หน่อยครับแต่กำลังขาไม่ดี เหนื่อย ยกสุดท้ายครับตลาดหลักทรัพย์นี่อยู่ที่ทางด้านของหินช้างครับ ได้เปรียบเพียง 5-1 นะครับ เพราะว่าก็ยังมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำได้เพราะแกชอบแลก อยู่ที่รุ่งวันชัยววันชัยครับ เป็นดาร์บี้ไฟแดนใต้อยู่แล้วนะครับชุมพรนี่ก็ประตูสู่ภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดไซรีดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนกครับ วางแข้งซ้าย สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ เสียบซ้าย กรรมการบุญพาแยกออกมา เหนื่อยครับ แข้งขวาครับหินช้าง ระบบป้องกันก็ดีด้วยครับ ต่อยล่างสลับบนครับ ที่เหลือครับรัดล็อกรัดตี ก็ตีประคองนะครับตีประคองครับ ไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรแล้วครับหินช้างโยนเข่าขวาไปครับรุ่งวันชัยโอ้โหแต่ว่าหัวใจนี่สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่า มีหัวใจที่กล้าแกร่ง หัวใจที่มีความมุ่งมั่นครับแม้ว่าสภาพร่างกายครับตอนนี้นี่แทบจะยืนกันไม่อยู่ทั้งคู่แล้วครับ เห็นนักมวยใจสู้แบบนี้นี่พี่ก็ได้แต่อวยพรนะครับว่าให้น้อง ก้าวไปเป็นมวยเอกแล้วก็ได้ค่าตัวเยอะๆจะได้ไปจุนเจือชีวิตตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ครับ เป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยนะครับแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เดินครับ รุ่งวันชัย หมดยกครับ โอ้เนี่ยครับเขาหมดหน้าที่ก็จบก็คือจบครับ วันนี้ก็สู้ไม่ได้ก็มากอดคอครับคุยกันบางคนนี้เป็นเพื่อนกันยันวันตายก็มีครับ ดูจากอดีตนักมวยรุ่นเก่าๆนะครับวงการนี้เป็นวงการที่สร้างสรรค์นะครับวงการของคนใจนักเลงครับ ไม่ใช่วงการของอันธพาลเนี่ยครับกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือไปที่หินช้างส.พิชิตศึกครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนรุ่งวันชัย ว.วันชัยครับ สนุกครับ